เป็นไปอย่างเข้มข้นสำหรับละคร พรหมลิขิต ในตอนล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ไอขาม ผัว อึ่ง บุกทำร้าย พุดตาน ถึงบ้าน ในขณะที่ แม่หญิงแพรจีน รุกแรงบุกบ้าน พ่อฤทธิ์ คิดการใหญ่หวังเป็นสะใภ้คุณหญิงการะเกด สำหรับเรื่องย่อพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง พ่อฤทธิ์ โป๊ปธนวัฒน์วัฒนพูด พาพุดตาน เบลล่ารานี แคมเปญ มาซื้อของที่ตลาดในระหว่างที่พ่อฤทธิ์แยกออกไปซื้อของจู่ๆขาม ไผ่วิสรุตหิรันบุตร ก็เข้ามาหาเรื่องพุดตานอีกครั้ง พุดตานแม่แก้ว ซีนพัฒสธรากรบุษราคำวดี แม่ปราง พีพีปุณปรีดีคุ้มพร้อมรอดสวาท ร่วมมือกันสู้กับขามกลางตลาดต่อหน้าต่อตาชาวบ้านรวมไปถึงจมื่นสีสอนรัก ไต้ฝุ่นกนกฉัตร มันญาติอ่อน งานนี้พ่อฤทธิ์ไม่แปลกใจ เพราะแม่แก้ว แม่ปรางเรียนยูยิตสูมาอยู่แล้ว แต่งงมากกว่าที่พุดตานบอกว่าตนเรียน ไอกิโดมา ในระหว่างที่กำลังจะแยกย้ายฤทธิ์ชวนพี่มิ่งมากินข้าวที่บ้าน แต่แม่แก้วกลับมาทำอาการไม่สนใจ ทั้งที่จริงๆก็แอบมีใจให้เขาเหมือนกันพี่มิ่งเลยตัดสินใจไม่ไปและอ้างติดเหตุธุระ พ่อฤทธิ์จึงหันไปชวนพุดตานพุดตานปฏิเสธแบบไม่คิดพ่อฤทธิ์งอนพุดตานเดินตุบๆกลับบ้านทันที คุณหญิงการะเกด เบลล่ารานีแคมเปญ เห็นท่าทางลูกก็ประหลาดใจแต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไร จึงบอกให้ผินแย้มไปชวนพุดตานมากินข้าวที่บ้าน พุดตานรับคำชวนทันทีแต่การมาถึงเรือน ออกญาวิสูตรสาคร โป๊ปธนวัฒน์วัฒนพูด ครั้งนี้พุดตานที่เคยมาเป็นครั้งแรก กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดใจ ติดตามชมฉากนี้ได้ในวันจันทร์ที่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และติดตามชมละคร พรหมลิขิต ได้ทุกวันจันทร์พุธเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม เอช ดี